จริงๆก็ไม่ได้แข็งแกร่งตลอดเวลาหรอก มันมีบางวันที่เราไม่ได้แข็งแกร่ง สุดท้ายแล้วเนี่ย ชีวิตคนเรามันก็ต้องไปต่อ เราก็ต้องดึงความแข็งแกร่งของตัวเราออกมาให้ได้
ทุกวันนี้ชีวิตสาวโสดเป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะ โอเค มี
เป็นไง
มีวันที่ดีบ้าง มีวันที่ไม่ดีบ้าง แต่ว่าโดยรวมก็คือโอเค
สิ่งสิ่ง
ไปไปงานวันเกิดน้องชวนไปก็คือน่ารักมาก อยาก cheer up อยากให้เราแบบสดใส
อ่า
เราตื้นตันแล้วเราก็แบบขอบคุณน้องมากๆที่แบบส่งกำลังใจมาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
ในขณะที่อดีตสามี พีเคปิยวัฒน์กำลังตกเป็นข่าววุ่นวายหัวใจอยู่กับนางแบบสาวชาวเวียดนาม โจลี่เหงียน แต่ทางด้านนางแบบสาว “โยเกิร์ต ณัฐฐชา กลับอยู่ในโหมดชีวิตสดชื่น แม้เธอจะออกตัวว่ายังอยู่ในช่วงรักษาแผลใจที่ยังไม่หายเต็มร้อย แต่เรื่องกำลังใจจากคนรอบตัวนี่เรียกว่าเกินร้อยเลยทีเดียวโดยเฉพาะซูเปอร์สตาร์ดังอย่างลิซ่าลลิษา มโนบาล ที่คอยซัพพอร์ตความรู้สึก นับตั้งแต่วันที่เธอประกาศเลิกลาสามี จนถึงตอนนี้ก็ยังส่งความรู้สึกดีๆให้เสมอ เพราะอยากเห็นเธอมีความสดใส ซึ่งเธอยอมรับว่าชีวิตสาวโสดในช่วงที่ผ่านมา มีทั้งวันที่ดีและไม่ดี มีทั้งคนอยากลุ้นให้มีรักใหม่ เธอยืนยันชัดๆว่าไม่ได้ปิดตัวเอง แต่ขอเวลาอีกนิดนึง
ทุกเรื่องราวในชีวิตไม่ว่ามันจะเป็นบทเรียนสำหรับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยโยว่าทุกๆอย่างทุกๆทุกทุกบทเรียนทำให้เราเป็นเราจนถึงทุกวันนี้ บางก้าวมันอาจจะเดินผิด บางก้าวมันอาจจะเดินถูก แต่ทุกประสบการณ์ค่ะทำให้เราเป็นเราในทุกวันที่ดีขึ้น
จากที่มันมีข่าวอะไรก็แล้วแต่ผ่านมาคนจะชื่นชมโยเกิร์ตในเวอร์ชันของความความมั่นใจความเป็นผู้หญิงที่แข็งเออแข็งแกร่งตลอดเวลา
จริงๆก็ไม่ได้แข็งแกร่งตลอดเวลาหรอก มันมีบางวันที่เราไม่ได้แข็งแกร่งเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ชีวิตคนเรามันก็ต้องไปต่อ เราก็ต้องดึงความแข็งแกร่งของตัวเราออกมาให้ได้ แล้วเราต้องไปต่อให้ได้คือมันมีบางวันที่อ่อนแอ
วันที่มัน วัน
ถ้าวันไหนอยากอ่อนแอ เราก็ปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอไปเลยก็ได้
เลย
อืม ก็เอาแบบให้สุดๆไปเลย แล้วโยก็จะบอกตัวเองว่า โอเค ถ้าวันนี้อยากอ่อนแออยากล้ม เอาให้สุดๆไปเลยนะ พรุ่งนี้เอาใหม่ แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้
ทุกวันนี้ชีวิตสาวโสดเป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะ โอเค มี
เป็นไง
มีวันที่ดีบ้าง มีวันที่ไม่ดีบ้าง แต่ว่าโดยรวมก็คือโอเค
สิ่งสิ่ง
พยายามค้นหาความสุขในตัวเอง ค้นหาความสุขกับสิ่งในทุกๆวันที่ทำ
มีน้ำตาแล้วเนาะพี่โย
อย่างที่บอกมันก็มีวันที่ดีบ้าง มีวันที่ไม่ดีบ้าง บางทีมันมีอะไรเข้ามากระทบเราหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นคนเป็นมนุษย์อะเนาะ มันก็รู้สึก เออ
เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างแข็งแรงหรือยัง
หัวใจเหรอคะ ก็ยังไม่แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่า พร้อมจะเปิดรับคนอื่นหรือยัง
อีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน
อ่าก็ไม่ถึงขั้นว่าแข่งกับความรักแล้วแบบเอาไม่เอาแล้ว
อีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่ง ไม่ไม่ไม่ได้เข็ด ไม่ได้ปิดกั้น ถ้ามันจะมาก็มา อีกแป๊บหนึ่งคิดว่าคิดว่าอีกแป๊บหนึ่งขอจัดการชีวิตตัวเองอีกแป๊บหนึ่ง
อีกแป๊บ คำว่าแป๊บนึงมันมีระยะพอจะบอกได้ไหมว่า
พรุ่งนี้
อ๋อ เลิศ
อันนี้มุกอันนี้มุกอันนี้มุกหรือเรื่องจริงพี่โย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
โอเค คนให้พี่โยแบบว่า
เออ move on ไปได้แล้วอะไรเงี้ย
มี มีคนมาดูแลพี่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยพี่โย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ช่วยกันรู้อย่างที่บอกว่าไม่ได้ปิด ถ้ามันมันจะมาก็มาไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าช่วงนี้ส่วนใหญ่ชีวิตก็ยุ่งกับเกี่ยวกับจัดการชีวิตตัวเองอืมอีกขอให้มันลงตัวอีกแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ enjoy ความโสดของเราได้เต็มที่
มีมีเข้ามาจีบหรือว่าถูกแนะนำบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
หรือเพราะว่าเราเราปิดเราปิดหรือเปล่า
ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิด
อ่า
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเรียกจีบหรือไม่จีบเอ้
อ่าแสดงว่ามีเข้ามานะสิ
ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่น
พูดแล้วพูดแล้วอ่ะเห็นละ
<laughs>
เห็นล่าสุดเห็นคอมเมนต์ของคุณลิซ่าเรื่องชุดว่ายน้ำนี่คือยังไงคะ
อ๋อ อ๋อ จริงโยให้เป็นของขวัญวันเกิดน้อง วันที่โยไปงานวันเกิดน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ตั้งใจทำให้เขาเป็นสีพิเศษ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอามาใส่ลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ขอบดีใจอ่ะดีใจที่เขาชอบดีใจที่เขาชอบสิ่งที่แบบเราให้ไปเอาไปใส่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้เป็นแบรนด์ของเราที่เราทำอยู่
เป็นแบรนด์โยค่ะ ใช
เขาบอกเขาบอกว่าลิซ่าจับอะไรใส่อะไรก็แพงไปหมดเลยนะคะราคาขึ้นไปหมดเลย
่ สุดๆค่ะมียังคะ
เออ
อ่า แล้วสีนี้เป็นไงฮะตัวตัว
สาวๆต้องมีนะคะ
ตัวเอาอย่าง
อุ้ยไม่อยากพูดเยอะ อยากพูดเยอะแต่ว่าผลิตเพิ่มแล้วค่ะ
แต่สีนี้ก็เป็นสีพิเศษใช่ไหม
แสดงว่าแสดงว่าขาย
อ่ะสีสีที่ทำให้น้องเนี่ยเป็นสีพิเศษไม่ได้มีขาย แต่ว่าสีอื่นดูได้ในร้านนะคะ
กับความสนิทกับลิซ่าเป็นไงบ้างหลายคนแปลกใจว่าอยู่ๆมาโยมาสนิทกับลิซ่า
รู้จักกันจริงๆอะรู้จักผ่านคุณแม่ก่อน เคยเจอคุณแม่ที่บ้านเออค่ะ
อ่า
มีโอกาสได้ ได้คุยกับน้องครั้งแรกตั้งแต่ตอนคุณพ่อโยเสียตอนคุณพ่อโยเสียตอนโควิดตอนนั้น แล้วน้องก็ส่ง message มา
มา
เราก็ตกใจเหมือนกันว่าน้องส่ง message มา แต่หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้คุยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยได้ไปไปงานวันเกิดน้องชวนไปก็คือน่ารักมากอยาก cheer up อยากให้เราแบบ สดใสเออ
อ่าเขาให้กำลังใจเรายังไงวันนี้
จริงๆเป็นข้อความที่พิมพ์มาไม่ไม่ได้แค่ให้กำลังใจแต่เขาก็พูดว่า สิ่งที่เราทำอ่ะการกระทำของเราอ่ะมันส่งผลมัน inspire เขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเราเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเราเราแบบเราตื้นตันแล้วเราก็แบบขอบคุณน้องมากๆที่แบบส่งกำลังใจมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ